สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์กายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดล จะพาทุกท่านมาทดสอบกันว่าเรามีภาวะปัสสาวะเล็ดหรือไม่ และมีความรุนแรงมากน้อยเพียงใด แต่ก่อนอื่น หากท่านใดยังไม่ทราบข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับภาวะปัสสาวะเล็ด ขอแนะนำให้ท่านไปดูคลิป มาทำความรู้จักกับอาการปัสสาวะเล็ดกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มจากการทำแบบประเมินที่ชื่อว่า Three Incontinence Questions หรือ 3IQ ซึ่งเป็นแบบประเมินเพื่อให้เราทราบว่าเรามีภาวะปัสสาวะเล็ดหรือไม่ และหากเป็นเราเป็นภาวะปัสสาวะเล็ดชนิดใด เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อ 1 ภายใน 3 เดือนที่ผ่านมา ท่านมีอาการปัสสาวะเล็ดหรือไม่ ถ้าไม่มีแสดงว่าท่านไม่มีภาวะปัสสาวะเล็ด และสิ้นสุดการทำแบบประเมิน ถ้ามีไปทำข้อ 2 และข้อ 3 ต่อค่ะ ข้อ 2 ภายใน 3 เดือนที่ผ่านมา ขณะที่ท่านปัสสาวะเล็ด ท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่ สามารถเลือกได้มากกว่า 1 ข้อนะคะกอไก่ ขณะไอ จาม ยกของหรือออกกำลังกาย ขอไข่ ขณะรู้สึกปวดปัสสาวะ ไม่สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้ทัน คอควาย ปัสสาวะเล็ดไม่เกี่ยวกับกิจกรรม หรือไม่เกี่ยวกับความรู้สึกปวดปัสสาวะ ข้อ 3 ภายใน 3 เดือนที่ผ่านมา ขณะที่ท่านปัสสาวะเล็ด ท่านกำลังทำสิ่งใดอยู่บ่อยที่สุด กอไก่ ขณะไอจาม ยกของหรือออกกำลังกาย ขอไข่ ขณะรู้สึกปวดปัสสาวะ ไม่สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้ทัน คอควาย ปัสสาวะเล็ดไม่เกี่ยวกับกิจกรรม หรือไม่เกี่ยวกับความรู้สึกปวดปัสสาวะ งองู เกิดบ่อยเท่าๆกันระหว่างขณะไอ จาม ยกของหรือออกกำลังกาย และรู้สึกปวดปัสสาวะ แต่ไม่สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้ทัน หากท่านตอบกอไก่ ท่านมีภาวะปัสสาวะเล็ดชนิด Stress Urinary Incontinence หากท่านตอบขอไข่ ท่านมีภาวะปัสสาวะเล็ดชนิด Urge Urinary Incontinence หากท่านตอบคอควาย ท่านมีภาวะปัสสาวะเล็ดชนิดอื่นๆ หากท่านตอบงองู ท่านมีภาวะปัสสาวะเล็ดชนิด Mixed Urinary Incontinence การทดสอบที่ทุกท่านสามารถทำได้ด้วยตนเอง คือการจดบันทึกการปัสสาวะ หรือ voiding diary ซึ่งทำให้ทุกท่านสามารถทราบความรุนแรงของอาการได้ และสามารถนำไปวางแผนการทำกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกาย และการปรับพฤติกรรมให้ผู้สูงอายุได้ค่ะ โดยทำการจดบันทึกต่อเนื่องติดต่อกัน 3 วัน ทั้ง 3 วันควรที่จะเป็นวันธรรมดาและวันหยุด เช่น วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ เป็นต้น โดยจะบันทึกชนิดและจำนวนของอาหารและเครื่องดื่มที่รับประทาน ปริมาณของปัสสาวะ และจำนวนครั้งที่ปัสสาวะเล็ด ดังตัวอย่างนี้ค่ะ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถตรวจเช็คผ่านการทดสอบง่ายๆได้ โดยในคลิปนี้เราจะนำเสนอทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันค่ะ โดยการทดสอบนั้นจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าแผ่นรองซับ วิธีที่ 1 Cuff Test สามารถใช้ทดสอบในผู้ที่มีภาวะปัสสาวะเล็ดขณะไอหรือจาม การทดสอบนี้สามารถใช้กับผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการทรงตัว ปวดเข่า หรือปวดขาได้ค่ะ เริ่มจากการดื่มน้ำประมาณ 500 มิลลิลิตร หลังจากนั้นให้ลองไอ จาม หรือหัวเราะ หากมีอาการปัสสาวะเล็ดราด หรือแผ่นรองซับเปียกระหว่างทำการทดสอบ สามารถสรุปได้ว่ามีภาวะปัสสาวะเล็ดราดแบบ Stress Urinary Incontinence วิธีที่ 2 Stress Test เริ่มจากการดื่มน้ำประมาณ 500 มิลลิลิตร หลังจากนั้นยืนกางขากว้างเท่ากับระดับช่วงไหล่ กระโดดตบ 20 ครั้ง ต่อด้วยการกางขาเตะเท้าไปด้านหลังและด้านหน้าข้างละ 4 ครั้ง และไอแรงๆ 10 ครั้ง หากมีอาการปัสสาวะเล็ดราด หรือแผ่นรองซับเปียกระหว่างทำการทดสอบ สามารถสรุปได้ว่ามีภาวะปัสสาวะเล็ดราดแบบ Stress Urinary Incontinence วิธีที่ 3 Pad Test โดยใช้ 1 hour Pad Test เป็นการทดสอบที่ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง และสามารถบอกความรุนแรงของอาการได้ค่ะ อุปกรณ์เพิ่มเติมมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่สามารถวัดหน่วยเป็นกรัม วิธีการทดสอบ ชั่งแผ่นรองซับ และสวมใส่แผ่นรองซับ ดื่มน้ำประมาณ 500 มิลลิลิตร ภายใน 15 นาที และเริ่มทำการทดสอบตามลำดับดังนี้ เดินและขึ้นลงบันไดเป็นเวลา 30 นาที ลุกนั่งจากเก้าอี้ 10 ครั้ง ไอแรงๆ 10 ครั้ง วิ่งอยู่กับที่ 1 นาที ก้มหยิบของบนพื้น 5 ครั้ง ล้างมือจากก๊อกน้ำ 1 นาที จากนั้นถอดแผ่นรองซับเพื่อชั่งน้ำหนัก ลบค่าน้ำหนักออกจากแผ่นรองซับเดิม หากปริมาณปัสสาวะต่างกัน สามารถแปลผลได้ดังนี้ 1-10 กรัม จะมีระดับความรุนแรงเล็กน้อย mild incontinence 11-50 กรัม จะมีระดับความรุนแรงปานกลาง moderate incontinence มากกว่า 50 กรัม จะมีระดับความรุนแรงมาก severe incontinence หากท่านใดนำไปทดสอบแล้วมีภาวะปัสสาวะเล็ด แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ หรือนักกายภาพบำบัดเฉพาะทาง เพื่อได้รับการรักษาที่ถูกต้องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ